ปิดประตูให้หน่อยค่ะมันตังอยากเข้ามาอ๋อ เปิดประตูให้จังๆกับต้มเตี้ยมหน่อยครับแม่ครับ โอ้โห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  โอ้โห อ๋อเปิดประตูให้จังๆกับต้มเตี้ยมหน่อยครับแม่ รอก่อนนะแม่อาบน้ำก่อน ให้เข้ามาไม่ได้นะคะเพราะว่า จะไล่ปั้มน้องนะคะจะไล่ปั้ม ไอเตี้ยมไม่ไม่คือเขาไม่งับคออยู่แล้วนะคะแต่ตังเนี่ยจะงับคอนะคะ แล้วตังจะไล่ปั้ม ตุ๊กตานะคะก็เลยต้อง เดี๋ยวก่อนให้น้องมาวิ่งเล่นห้องนี้แป๊บหนึ่ง ตังอยู่ข้างนอกก่อน แม่เอาน้องกลับไปถึงจะเข้ามาได้ไม่ต้องพยายาม ฮะ อือหือสู้ตายจริงๆอ่ะ ฮะ อ่อยเก่งมากนะคะอีเด็กตัวเล็กเนี่ยนะคะ ฮะ อีน้องเตี้ยเนี่ยนะคะดูทรงแล้วนะคะน่าจะเป็นน้องเตี้ยนะคะ ฮะแต่ตัวเนี่ยกลมป๊อกเลยนะคะดูตัวกลมมากนะคะดูพุงดิเพราะว่าน้องเป็นแมวไม่ค่อยมีขนนะคะนี่คือแบบแน่นๆเลย ดูความหนาของลำตัวแล้วดูความเตี้ย <laughs> ยายว่าน้องไม่น่าจะสูงแล้วอะนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อน้องไม่เตี้ยค่ะ น้องเป็นหุ่นหุ่นน้อยหุ่นน้อยหุ่นตัวน้อย น้องเป็นแมวตัวเล็กค่ะคุณยาย ดูดูหนุ่มๆสองคนจะเข้าห้องมาหา แล้วดูไปนั่งอ่อยเขา หืม ตุ๊กตา มันร้ายนะเราน่ะฮะ โอ้โหดู ไม่ค่อยเลย เป็นเช้าแล้วนี้ เป็นเช้าแล้วน่ะเป็นเช้าแล้วทำไมมาอ่อยคนนู้นดูนะคะ หือร้ายกาจจริงๆเด็กคนนี้ หือโอ้โหโอ้โห ขี้อ่อยเอ้ย